เป็นเคสชาวต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เคย ANC เลยหรือว่าเกิดจาก หญิงตั้งครรภ์ที่ยังไม่พร้อมก็จะไม่เคย ANC เลยนะคะ รับใหม่หรือว่ารับ refer จากที่ไหนวันที่เวลาใส่ด้วยอาการสำคัญที่มาโรงพยาบาลประวัติการตั้งครรภ์ปัจจุบัน ประวัติการตั้งครรภ์การแท้งและการคลอดในอดีต ใส่มาเลยนะคะรายละเอียด ประวัติการเจ็บป่วยในอดีตประวัติการผ่าตัดประวัติการแพ้ยาแพ้อาหารหรือสารเคมีต่างๆ ข้อมูลรับใหม่นะคะในบทบาทผู้ช่วยเหลือหรือสังเกตการณ์นะคะ เริ่มเจ็บการจริง time กี่โมง วันที่เท่าไหร่ cervix dilatation ปากมดลูกเปิดกี่เซน effacement มีการบางไหม station อยู่ที่เท่าไหร่ลักษณะถุงน้ำคร่ำเป็นอย่างไร เวลากี่โมงถ้าถุงน้ำคร่ำแตกแล้วแต่กี่โมงวันที่เท่าไหร่ท่าของเด็กเป็นอย่างไร position fetal heart sound เท่าไหร่ นะคะวัด vital sign อุณหภูมิเพา อัตราการหายใจ BP นะคะน้ำหนักมารดาเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ งดน้ำงดอาหารตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ ให้ IV หรือสารน้ำทางหลอดเลือดดำกี่โมงชนิดของ IV ที่ให้เป็นยังไง การให้ยาหรือสารน้ำในการเร่งคลอดให้ตอนกี่โมงชนิดของยาหรือสารน้ำเป็นอย่างไร SSE ได้สวนอุจจาระไหมถ้าไม่ได้สวนเพราะอะไร ภาวะเสี่ยงสูงในขณะตั้งครรภ์มีอะไรบ้างความดันโลหิตสูงมีไหมมีเบาหวานมีความดันมีอะไรหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็นสิ่ง ใบกรอกประวัติการรับใหม่นะคะของเคส ที่นักศึกษาได้รับ ส่วนหน้า 20 นะคะเป็นแบบฟอร์มบันทึกการเฝ้าคลอด บันทึกการหดรัดตัวของมดลูกเสียงหัวใจทเด็ก การหดรัดตัวของมดลูกคือ fetal heart sound เสียงหัวใจของเด็กก็คือ โทษทีการหดรัดตัวของมดลูกก็คือ contraction เสียงหัวใจของเด็กคือ fetal heart sound ความก้าวหน้าของการคลอดก็จะดูทุกอย่างประกอบกัน วางแผนการรักษาและการให้พยาบาลระยะที่ 1 ของการคลอดด้วยนะคะ เวลาเท่าไหร่ TPR BP fetal heart sound อุณหภูมิเราจะวัดเฉพาะในรายที่ นะคะมีถุงน้ำแตกแล้ว นะคะ หรือว่ามีปัญหาอื่นๆเราก็จะสั่งให้วัดเอง contraction ก็มี interval กับ duration interval คือระยะเวลาของการเจ็บท้องครั้งนี้ถึงครั้งถัดไป duration ก็คือ ระยะเวลาที่ท้องแข็ง นะคะส่วนใหญ่ duration จะประมาณ50วิหรือ1นาที นะคะไม่น่าจะเกิน1ถึง1นาทีครึ่งแต่ interval เนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าระยะเวลานั้นใกล้ที่ท้องจะคลอดแล้วหรือยัง ใกล้ที่จะคลอดแล้วหรือยังถ้าใกล้คลอดแล้วมันก็จะประมาณ3ครั้งต่อ10นาทีหรือ2ครั้งต่อ10นาทีประมาณนั้นนะคะจะถี่ขึ้นเรื่อยๆ ในช่องการดูแลหรือการให้คำแนะนำขณะเฝ้าคลอดด้วยการแพทย์แผนไทยเราทำอะไรบ้างสอนการหายใจ นวดผ่อนคลายอโรมาเทอราปี นะคะหรือประคบสมุนไพร นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นการดูแลและคำแนะนำที่เราให้ ในช่วงต่างๆที่เกิดอาการขึ้นมา ต่อไปเป็นสรุปรายละเอียดการคลอดนะคะ สรุปรายละเอียดการคลอดเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้หลังจากที่คลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อสกุลผู้คลอดชื่ออะไรอายุกี่ปี GPAL นะคะเหมือนเดิมเลย last child abort กี่ปีแล้ว LMP EDC GA เริ่มเจ็บครรภ์จริงเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ ลักษณะถุงน้ำคร่ำเป็นอย่างไรเวลาวันที่เด็กคลอดเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เพศอะไร Type of delivery ก็คือประเภทของการคลอดคลอดแบบไหน คลอดเอง vacuum forceps caesar นะคะแต่ว่าพวกเราจะใช้คลอดเองตลอดนะคะ episiotomy เป็นยังไง left right หรือว่าตรงกลางหรือว่า median นะคะ lacerated ก็คือ การฉีกขาด นะคะถ้าไม่ได้ตัด แบบ old tear แผลเก่า 1 degree 2 first second third fourth slightly slightly ก็คือ ฉีกขาดน้อยๆ นะคะเดี๋ยวพี่เขาจะบอกเองการเย็บแผลนะคะใช้ลักษณะการเย็บไหมหรือไม่ได้เย็บ รกคลอดเวลากี่โมงทำการล้วงรกหรือไม่ ทำไมก็เขียนไปทารกแรกเกิดลักษณะทั่วไปเป็นยังไงน้ำหนักอะไรความยาวเป็นยังไง การสูญเสียเลือดของมารดาขณะคลอดทั้งหมด total blood loss เท่าไหร่ นะคะ HF ก็คือ high fundus สูงเท่าไหร่ นะคะให้วัดเป็นเซนเอาความดันนะคะเท่าไหร่ นะคะ1ชั่วโมงแรกของการคลอด นะคะเป็นอย่างไร2ชั่วโมงแรกของการคลอดเป็นอย่างไร3ชั่วโมงแรกของการคลอดเป็นอย่างไร นะคะ ระยะที่1ของการคลอดนะคะเวลาที่ใช้ในระยะที่1ของการคลอดกี่นาที เวลาที่ใช้ในระยะที่2ของการคลอดใช้เวลากี่นาทีและ เวลาที่ใช้ในระยะที่3ของการคลอดเป็นระยะเวลากี่นาที รวมแล้วใช้ระยะเวลาในการคลอดทั้งหมดกี่นาทีนะคะ รวมระยะเวลาที่ถุงน้ำแตกเป็นระยะเวลากี่นาทีเพื่อดูอะไรดูว่าจะมีเสี่ยงต่อการติดเชื้อไปที่ทั้งมารดาและทารกหรือเปล่านะคะ ยาที่ใช้ในระยะการคลอดและหลังคลอดฉีดยาอะไรไปให้มารดาบ้าง นะคะ Delivery by ทำคลอดโดยใคร Suture โดยใคร นะคะทำคลอดโดยใครเย็บคือใคร Circulate ก็คือพวกเรานี่แหละ ผู้ช่วยเหลือเป็นใคร Supervisor อาจารย์พี่เลี้ยงเป็นใคร บางที Delivery by คือผู้ที่ทำคลอดอาจจะเป็นพี่พยาบาลและ Supervisor อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ การพยาบาลในระยะที่2นะคะ ก็คือ2ชั่วโมงแรกหลังคลอดการพยาบาลในระยะ2ชั่วโมงแรกหลังคลอดนะคะ อาการและการแสดงของมารดามดลูกหดรัดตัวเป็นยังไงแข็งตัวดีนุ่มหรือต้องกระตุ้นด้วยมือ แผลฝีเย็บเป็นไงปกติไหมบวมแดงเล็กน้อยหรือเปล่าหรือบวมเป่งเลย ตอนที่เราไปเปลี่ยน ทำความสะอาดเขาแล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าอนามัย เขาเรียกว่า fast vulva ก็คือทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ใส่ผ้าอนามัยกี่ผืน นะคะ แต่ก็มาดูลักษณะของ blood clot เป็นยังไง blood clot ก็คือลิ่มเลือดเป็นไง พักผ่อนได้ไหมรับประทานอาหารได้หรือเปล่า อันนี้ไปดูถึงหลังคลอดด้วยเลย อาจจะดื่มน้ำขอน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะคะ ความดันครั้งแรกเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ ความดันครั้งที่2เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ คำแนะนำให้นอนพักผ่อนหลังคลอด2ชั่วโมง นะคะ แล้วก็ให้นำใบเกิดไปแจ้งที่ไหนที่ไหนอะไรก็ลองถามที่โรงพยาบาลดูแล้วกันนะคะ รักษาความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์การใส่หรือเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างไร ก็เสร็จ สรุปอาการเด็กแรกเกิด ทารกคลอดเวลากี่นาฬิกา วันที่เท่าไหร่เพศอะไร น้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่ ตัวยาวเท่าไหร่ รอบศีรษะรอบอก อุณหภูมิร่างกายอย่างไร หายใจเท่าไหร่ นะคะ ขอดสายสะดือเป็นไง normal หรือ abnormal มีเลือดซึมไหม anus normal abnormal anus ก็คือรูทวารหนัก นะคะ มีรูทวารหนักหรือไม่มี Apgar score อย่างที่เคยสอนไปนะคะ ถ้า0แปลว่าไม่มี heart rate เลย respiratory ไม่มีการหายใจ muscle tone กล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียก reflex ไม่มีการตอบสนองนะคะ color สีซีดหรือเขียวก็คือ0อันนี้เด็กต้อง resuscitate นะคะ ถ้า1ก็คือ heart rate ต่ำกว่า100 respiration ช้าไม่สม่ำเสมอ นะคะ muscle tone ขยับแขนหรือขาไม่ได้ reflex หน้าแบะเสียยิ้ม color ปากแดงแต่ปลายมือขาวเท้าเขียว ปลายมือแดงแต่เท้าเขียวนะคะ ปากแดงปลายมือไปเท้าเขียว ถ้า2คะแนน heart rate มากกว่า100ครั้ง เสียงดัง respiration ร้องเสียงดังนะคะ muscle tone ขยับแขนขาได้ reflex ไอหรือจาม color ชมพูทั้งตัว นะคะ ถ้าให้1ให้2นะคะ คุณก็เลือกเอาว่า1นาทีแรก heart rate เป็นไง respiration เป็น1หรือเป็น2 muscle tone เป็น1หรือ2 reflex เป็น1หรือ2 color เป็น1หรือ2ใส่มาแล้วก็รวมคะแนนว่าได้เท่าไหร่นะคะ ในนาทีที่1และก็นาทีที่5กรณี neonatal resuscitation คือการช่วยเด็กนะคะ การช่วยฟื้นคืนชีพเด็ก นะคะ ถ้าไม่ต้องการให้การช่วยเหลือแต่ initial step ถ้าต้องการใช้วิธีการไหนในการช่วย แต่พี่เขาก็จะบอกเอง นะ intubation ไหม คืออยู่ในเครื่องช่วยหายใจหรือเปล่า chest compression ก็คือปั๊มหัวใจไหม นะคะ หรือว่าใส่สายช่วยอะไรเหล่านี้นะคะ ก็แล้วแต่เคสนะคะ ยาหรือสารน้ำที่ให้เป็นอะดรีนาลีนหรือ 7.5% โซเดียมไบคาร์บ นะคะ หรือให้ยาอื่นๆเราก็ดูที่พี่เขาช่วยแล้วกัน ภาวะแทรกซ้อนส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ทำอยู่แล้ว สรุปอาการทารกหลังทำ CPR เป็นไงดีขึ้นหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เวลาที่เริ่มทำกี่นาที เวลาที่สิ้นสุดกี่นาที ผู้ทำ CPR เป็นใคร กิจกรรมการพยาบาลทารกใน2ชั่วโมงแรก ดูแลความสะอาดทั่วไป เช็ดตัวด้วยผมสระผมหรือเปล่า เช็ดตัวด้วยอะไร olive oil สระผมไหมหรือไม่ได้สระหรือเช็ดเฉยๆ ให้ทารกดูดนมมารดาครั้งแรกตอนกี่โมง ลักษณะการดูดเป็นไงดูดได้หรือไม่ได้ ย้ายทารกไปพร้อมมารดาหรือย้ายทารกไปสังเกตอาการที่ไหนเวลากี่โมง นะคะ ทีนี้มีสรุปอาการทางห้องปฏิบัติการของผู้คลอดนะคะ ชนิดของการตรวจมีอะไรบ้าง ค่าปกติมีอะไรบ้าง ค่าที่ตรวจได้เป็นไง การแปลผลเป็นไงก็ลอกมาในชาร์ต แผนการรักษายาที่ให้การออกฤทธิ์เป็นไงผลข้างเคียงเป็นอย่างไร เราก็ไปศึกษาหามาแล้วใส่